Hokksund camping ค่ะ ไอที่ได้ยินเสียงนั้นน่าจะเป็น เหมือนหนังกลางแปลงบ้านเราเลย <laughs> เขาล้อมผ้าไว้เข้าไปดูไม่ได้ ให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะคะ แคมปิ้ง เสียงดังเลย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่เป็นแม่น้ำที่เราจะไปตกนะคะ ตรงนี้ไปตกปลา สองหนุ่มกำลังอ่านจะซื้อบัตรไปตกปลาแซลมอนนะคะ เริ่มที่ 3 ทุ่มจนถึงไม่มั่นใจว่ากี่ชั่วโมง เดี๋ยวรอดูบัตรอีกทีหนึ่งนะคะ